The meaning of being heirs of the world
ความหมายของการที่บอกว่าได้เป็นทายาทที่จะรับพิภพนี้เป็นมรดกนั้น
simply means for all eternity, we will rule and reign with Jesus Christ on this earth.
ความหมายง่ายๆเลยก็คือ คือตลอดความเป็นนิรันดร์นั้นเราจะได้กลับมาปกครองแล้วก็ครอบครองร่วมกันกับพระเยซูคริสต์บนโลกใบนี้แหละ
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Like we always remind you, don't forget to share this video with your loved ones.
เราก็มักจะย้ำกับคุณเสมอว่ายังไงอย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จักและก็ทุกคนที่คุณรักนะ ครับ
You know, what we have experienced is when people hear the gospel of Jesus Christ, it touches their heart.
สิ่งที่เราได้รับประสบการณ์มาก็คือเมื่อความจริงของข่าวประเสริฐได้แตะต้องหัวใจของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ดีๆ ขึ้น
And I tell you, when the seeds of the gospel goes into their heart, their lives can be transformed.
เพราะเมื่อเมล็ดแห่งข่าวประเสริฐได้ตกลงไปในใจของเขา เขาสามารถจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้น ได้
And so you can play this part. It's so easy. Just sh- click the button, share with someone, and be a blessing.
คุณสามารถที่จะทำบทบาทตรงนี้ได้แน่นอน เพราะมันง่ายมากเลย คุณแค่คลิกลงไปที่ปุ่มแชร์เท่านั้น คุณก็สามารถจะเป็นพระพรให้กับใครสักคนหนึ่งได้แล้ว
All right, get your Bibles ready. This week, we're talking about heirs by the grace of God.
เตรียมพระคัมภีร์ไว้ให้พร้อมนะครับ ในสัปดาห์นี้เราได้พูดเกี่ยวกับการเป็นทายาทของพระเจ้า
We're looking at a call and a covenant God made with Abraham,
เรากำลังดูการทรงเรียกแล้วก็พันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับอับราฮัม
and how these things relate to the gospel of Jesus Christ.
แล้วสิ่งเหล่านี้นั้นก็เกี่ยวข้องกันโดยตรงกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
We are trying to understand the meaning of the promise God made to Abraham.
เราพยายามจะเข้าใจความหมายเกี่ยวกับคำสัญญาที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัม
That he would be the heir of the world.
คือท่านจะได้ทั้งพิภพเป็นมรดก
You know, according to the traditional Christian teaching that we have received,
ถ้าเราดูจากคำสอนของคริสเตียนที่เราได้ยินมาหรือว่าได้เรียนรู้กัน มา
you know, we've heard that this world is not our home, it's a temporary place.
เราก็จะได้ยินว่าโลกใบนี้ก็ไม่ได้เป็นโลกที่อยู่ที่ถาวรของเรา เราอยู่แค่ชั่วคราว เท่านั้น เอง
So because of that, we think, I don't want the world. I don't want to inherit the world. I want to inherit heaven.
คือหลายๆคนก็เลยบอกว่าเออฉันก็ไม่ได้อยากได้โลกนี้นะ ฉันไม่อยากได้โลกเป็นมรดก ฉันอยากไปสวรรค์ มากกว่า
See, the phrase heir of the world, which we read about,
คำว่าทายาทที่ได้รับมรดกตรงนี้อย่างที่เราได้อ่านกันไป
it's not talking about this fallen, sin-filled, cursed world.
ไม่ได้พูดถึงโลกที่ยังเต็มไปด้วยความบาปคำสาปแช่งหรือว่าสิ่งเลว ร้าย
This is talking about the restored world.
แต่ตรงนี้พูดถึงโลกที่ได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่
A world that is restored back to its original position or place or shape before the fall of Adam and Eve.
เป็นโลกที่ได้รับการกู้คืนแล้วให้กลับมาสู่ สภาพดั้งเดิมก่อนที่อาดัมกับเอวานั้นจะล้มลงในความบาป
A perfect world.
เป็นโลกที่สมบูรณ์แบบ
You might say, is there such a thing as perfect world?
คุณอาจจะสงสัยว่ามันมีด้วยหรอโลกที่สมบูรณ์แบบเนี่ย
Well, there, this world was perfect before Adam and Eve fell into sin.
ก็โลกของเราจริงๆก่อนที่อาดัมกับเอวาจะล้มลงในความบาปก็มีสภาพที่สมบูรณ์แบบอยู่
Right? And through the redemptive work of Jesus, God will restore this world back to its perfection.
แล้วผ่านทางการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์พระเจ้าก็จะทำให้โลกนี้กลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง
So that's the world we will inherit through Jesus Christ.
นั่นก็คือโลกหรือว่าพิภพที่เราจะได้รับผ่านทางความเชื่อในพระเยซู คริสต์
And that's the world where we will reign and rule and reign with Jesus Christ forever.
และตรงนี้ก็จะเป็นโลกที่เราเองจะได้ <coughs> ปกครองแล้วก็ครอบครองร่วมกันกับพระเยซูคริสต์ตลอดไป
See, this is the meaning of the promise God made to Abraham.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความหมายเกี่ยวกับคำสัญญาที่พระเจ้าประทานแก่อับราฮัม
And the only way to become heir of this world and rule and reign with Jesus forever
แล้ววิธีเดียวที่เราจะเป็นทายาทซึ่งจะได้รับมรดกตรงนี้หรือว่าจะเป็นผู้ที่ครอบครองปกครองร่วมกันกับพระเยซูตลอดไปได้ นั้น
Paul, Paul says it's not through the obedience to the law,
เปาโลบอกว่ามันไม่ได้มีมาโดยพระบัญญัติ
but through the righteousness of faith.
แต่โดยความชอบธรรมที่เกิดจากความ เชื่อ
So you see, those who have placed their faith in Jesus Christ,
คือใครก็ตามที่เขามีความเชื่อในพระเยซูคริสต์
they have received the gift of righteousness.
เขาก็ได้รับของประทานแห่งความชอบธรรมนี้
And now they're heirs of the world.
และตอนนี้เราเองก็ได้เป็นทายาทที่จะรับโลกนี้เป็นมรดก
Now, believers who have died already,
ผู้เชื่อที่ได้จากโลกนี้ไปแล้ว
they are with God in heaven.
ตอนนี้เขาก็ได้อยู่กับพระเจ้าที่บนสวรรค์
But if you study the end times, you know that they will not stay there forever. They will return with Jesus Christ.
ถ้าคุณศึกษาจากยุคสุดท้ายคุณก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่สวรรค์นั้นตลอดไปวันหนึ่งเขาก็จะกลับมาบนโลกใบนี้พร้อมกับพระเยซูคริสต์
Because this world is created by God for man to rule and reign.
เพราะพระเจ้าได้สร้างโลกนี้เอาไว้ให้กับมนุษย์เพื่อมนุษย์เนี่ยจะมีสิทธิอำนาจในการปกครองและก็ครอบครองอยู่เหนือโลก
Uh, otherwise, what it, what does it mean that when Jesus returns, all the saints, all the believers will return with him?
เพราะมันหมายความว่าอย่างไรล่ะกับการที่บอกว่าวันหนึ่งพระเยซูจะเสด็จกลับมาแล้วก็เหล่าวิสุทธิชนหรือธรรมิกชนนั้นก็จะกลับมาพร้อมกับพระองค์
And so heaven that we understand is not our permanent dwelling place.
สวรรค์ที่เราเข้าใจจริงๆแล้วจะไม่ได้เป็นที่อยู่อาศัยของเราตลอดไป
In fact, this world is an extension of heaven.
เพราะยังไงโลกใบนี้ก็ถือว่าเป็นภาพจำลองของสวรรค์
Of course, sin destroyed everything.
เพียงแต่ว่าความบาปที่เกิดขึ้นมันก็เลยทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด เลย
But you see, that's why God sent the seed of Abraham, Jesus Christ,
พระเจ้าจึงได้ส่งพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นผู้สืบเชื้อสายของอับราฮัมมา
to restore everything back.
เพื่อจะมากู้คืนทุกอย่างกลับไป
And so, brothers and sisters, the meaning of being heirs of the world
ความหมายของการที่บอกว่าได้เป็นทายาทที่จะรับพิภพนี้เป็นมรดกนั้น
simply means for all eternity, we will rule and reign with Jesus Christ on this earth.
ความหมายง่ายๆเลยก็คือ คือตลอดความเป็นนิรันดร์นั้นเราจะได้กลับมาปกครองแล้วก็ครอบครองร่วมกันกับพระเยซูคริสต์บนโลกใบนี้แหละ
Sin will no longer rule.
บาปจะไม่มีอำนาจในการปกครองอีกต่อไป
Curse will no longer rule.
คำสาปแช่งจะไม่มีอำนาจในการปกครองอีกต่อไป
Satan will no longer rule.
ซาตานเองก็จะไม่มีอำนาจในการปกครองอีกต่อไป
In fact, the Bible says Satan will be thrown into the bottomless pit forever.
พระคัมภีร์บอกว่ามารมันก็จะถูกโยนลงไปในบึงไฟนรกตลอดเป็นนิจนิรันดร์เลย
We will be the ones having dominion in this world forever through Jesus Christ.
แต่เรานี่แหละจะเป็นผู้ที่มีอำนาจในการปกครองครอบครองร่วมกันกับพระเยซูคริสต์บนโลกนี้ตลอดไปต่างหาก
If you have watched the first, uh, part of the Narnia series,
ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูนาเนียตอนแรกภาคแรก
see, C S Lewis, who wrote that story,
คือ ซี เอส Lewis ซึ่งเขาเป็นผู้ที่เขียนเรื่องราวนี้
he's a Christian.
เขาเป็นคริสเตียน
He understood the gospel of Jesus Christ.
เขาเข้าใจข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
So the Narnia story is actually the story of the gospel.
เรื่องราวของนาเนียจริงๆเป็นเรื่องราวของข่าวประเสริฐ
You know how the land of Narnia came under the curse?
ว่าดินแดนนาเนียนั้นน่ะก็ได้ตกไปอยู่ภายใต้คำสาป แช่ง
And a white witch became the ruler of Narnia.
แล้วแม่มดขาวก็เลยกลายเป็นผู้ที่มีอำนาจปกครองเหนือแผ่นดินนาเนีย
But notice that Aslan comes and he partners with the sons of Adam to defeat the white witch.
แล้วเห็นไหมว่าอัสลานมาเนี่ยก็มาให้ความร่วมมือมีส่วนร่วมกันกับมนุษย์เพื่อที่จะปราบแม่มดขาวนั้นให้พ่ายแพ้ไป
And after Aslan defeats the white witch,
แล้วหลังจากที่อัสลานเนี่ยปราบแม่มดขาวไปแล้ว
the land of Narnia is restored back to the sons of Adam.
ดินแดนของนาเนียนั้นก็ถูกนำกลับมาคืนให้กับบุตรของอาดัม
Notice that in the last scene,
เห็นไหมว่าในฉาก สุดท้าย
the sons of Adam are given crowns so that they can rule and reign over the land of Narnia.
บุตรของอาดัมเองก็มีอำนาจในการที่จะปกครองและก็ครอบครองเหนือนาเนียอีกครั้งหนึ่ง
Of course, the authority, the power, the blessing comes from Jesus Christ.
แน่นอนว่าพลังอำนาจหรือสิทธิต่างๆนั้นมาจากพระเยซู คริสต์
But you see, if you go back to the Garden of Eden, the story of the Garden of Eden,
ถ้าคุณย้อนกลับไปดูที่เรื่องราวในสวนเอเดนนั้น
see, God gave man dominion.
คุณก็จะเห็นว่าพระเจ้าได้มอบอำนาจการปกครองให้กับ มนุษย์
And so this is what this verse is talking about.
และนี่ก็คือความหมายที่ข้อพระคัมภีร์นี้ได้พูดเอาไว้
And, and the gospel story is this,
และเรื่องราวของข่าวประเสริฐก็คือ
that this restoration takes place not through man's goodness,
การกู้คืนตรงนี้เนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นจากความดีของมนุษย์
but by the finished work of Jesus Christ.
แต่จากการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
And our faith in Him
และความเชื่อที่เรามีในพระองค์
restores righteousness to us, which gives us the right to rule and reign again.
ก็จะกู้คืนความชอบธรรมนั้นกลับมาให้เรา จึงทำให้เรามีสิทธิอำนาจที่จะปกครองและก็ครอบครองได้อีกครั้ง หนึ่ง
Now let's read verse fourteen.
ตอนนี้ให้เรามาอ่านในข้อที่สิบ สี่
It says, For if those who are of the law are heirs, faith is made void and the promise made of no effect.
ถ้าเขาเหล่านั้นที่ถือตามธรรมบัญญัติจะเป็นทายาทความเชื่อก็ไม่มีประโยชน์อะไร และพระสัญญาก็เป็นอันไร้ประโยชน์
Now you have to connect verse fourteen to verse thirteen.
คุณจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อข้อที่สิบสี่กับข้อที่สิบสามเข้าด้วย กัน
And so he, Paul is saying here, and particularly to the Jewish people,
ตรงนี้เปาโลเขากำลังพูดกับคนยิว ว่า
because they were still holding on to the law instead of trusting in Jesus Christ.
เพราะว่าคนยิวเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะยึดถือพิธีการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติแทนที่เขาจะเชื่อในพระเยซู คริสต์
He's saying, remember the promise to Abraham.
เขาบอกว่าจำได้ไหมเนี่ยมันมีคำสัญญาที่พระเจ้าประทานกับอับรา ฮัม
That this promise would be fulfilled not through the law, but through faith.
ว่าคำสัญญาตรงนั้นเนี่ยจะไม่ได้สำเร็จลงโดยการประพฤติหรือธรรมบัญญัตินะแต่ว่าโดยความเชื่อ
Uh,
ต่างหาก
so now he's saying in verse fourteen,
และพอตอนนี้มาดูในข้อที่สิบสี่
if we can become heirs by obeying the law perfectly,
ถ้าเราสามารถจะเป็นทายาทจากการประพฤติตามธรรมบัญญัติได้อย่างครบถ้วน
then having faith is meaningless.
การมีความเชื่อก็คงไม่มีประโยชน์ไหม
Having faith in the Messiah and the redemptive work of the Messiah is meaningless.
การเชื่อในพระเมสสิยาหรือว่าเชื่อพระเมสสิยาจะมาเป็นผู้ที่ไถ่เราก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไร เลย
So Paul is helping them to understand,
เปาโลกำลังช่วยให้เขาเข้าใจ
why would God say something else and then do something else?
พระเจ้าเป็นไปไม่ได้มั้งที่พระองค์จะพูดอย่างหนึ่งแล้วทำอีกอย่าง หนึ่ง
Why would God promise to Abraham that it is through faith
ทำไมพระเจ้าสัญญากับอับราฮัมล่ะว่าโดยผ่านทางความเชื่อ
and then tell us that it is through the law?
แล้วมาบอกกับเราว่าอ้าวโดยผ่านทางการประพฤติตามธรรมบัญญัติ
Paul is saying it makes no sense.
เปาโลบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แบบนั้น
If, if it is by the law,
เพราะว่าถ้าโดยธรรมบัญญัติ แล้ว
then there's no reason to believe in the Messiah.
มันก็ไม่ควรมีเหตุผลอะไรเลยอะที่เราจะมาเชื่อในพระเมสสิยา
That's why he says faith is made void and the promise made of no effect.
เขาก็เลยบอกว่าความเชื่อก็ไม่มีประโยชน์อะไรและพระสัญญานั้นก็เป็นอันไร้ประโยชน์
Even the promise of God is meaningless if it is by the law.
ถ้าทุกอย่างโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติคำสัญญาของพระเจ้าก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไร เลย
You know, this is why it's so important for us as Christians to understand the difference between law and grace.
ตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนว่าเราจะต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่างธรรมบัญญัติกับพระคุณ
Because the law is about what we can try to do.
เพราะธรรมบัญญัติมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องพยายามปฏิบัติเอง
But grace is all about what God has done for us and we enter into His finished work.
แต่พระคุณก็คือสิ่งที่พระเจ้าทำให้กับเรา ทุกอย่างเลยแล้วเราเองก็เชื่อและเข้ามาอยู่ในการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์
See, brothers and sisters, faith is powerful. Faith is beautiful because
พี่น้องทุกคนครับความเชื่อเป็นสิ่งที่มีพลังแล้วก็มีความงดงามมากๆเพราะว่า
faith accepts the way of God.
ความเชื่อคือการที่เรายอมรับวิธีของพระเจ้า
Faith accepts the promise of God.
ความเชื่อคือการยอมรับในคำสัญญาของพระเจ้า
Faith accepts the power of the work of Jesus Christ at the cross.
ความเชื่อคือการยอมรับเอาในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเสร็จแล้วบนกางเขนนั้น
When we are trying to earn by the law,
แต่ถ้าเราพยายามที่จะทำตามธรรมบัญญัติด้วยตัวเราเอง
without even realizing, sometimes we insult what Jesus has done for us at the cross.
รู้ไหมว่าการกระทำแบบนั้นน่ะบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ว่าเรากำลังดูหมิ่นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับ เรา
See, once we become heirs by grace,
เพราะเมื่อเราได้มาเป็นทายาทโดยพระคุณแล้ว
now we can start walking powerfully in our inheritance.
เราก็สามารถเริ่มดำเนินดำเนินชีวิตอย่างมีพลังในมรดกของเรา
So many Christians don't understand this.
คริสเตียนหลายๆคนไม่เข้าใจตรงนี้
And they're trying to earn their inheritance
เขาก็พยายามจะใช้ความประพฤติในการที่จะได้รับมรดก
instead of using their inheritance.
แทนที่จะเชื่อในพระเยซูแล้วก็ใช้มรดกนั้นออกไปเลย
You don't have to try to earn the presence of God.
คุณไม่จำเป็นต้องประพฤติดีก่อนถึงจะได้รับการทรงสถิตของพระเจ้า
See, you can believe and walk in the power of the presence of God.
คุณแค่เชื่อแล้วก็ดำเนินชีวิตออกมาจากพลังของการทรงสถิตของ พระองค์
It makes a huge difference
มันก็จะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล
when you understand the difference between the covenant of the law and the covenant of grace.
เมื่อคุณมีความเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างพันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติและพันธสัญญาแห่งพระคุณ
Well, our time is up. We'll continue this tomorrow.
วันนี้เวลาก็หมดอีกแล้วนะครับยังไงพรุ่งนี้เราจะกลับมาดูความจริงของข่าวประเสริฐด้วยกันต่อ
We pray that the gospel of Jesus Christ will empower you today.
เราขออธิษฐานว่าวันนี้ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์จะเป็นกำลังที่เข้มแข็งให้กับคุณ
We'll see you again. God bless you.
พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ